สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เป็นวันที่สองแล้วครับสำหรับหน้างานตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราลอกเลนเสร็จนะครับ ก็ นะครับเป็นบ่อเก่านะครับ มาทำการรีไซเคิลใหม่นะครับ ให้เป็นรูปแบบ ลักษณะ คดโค้งนะครับ เมื่อก่อนเป็นบ่อสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณสิบเมตรนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณหกสิบเมตร นะครับ มาทำการปรับแต่งใหม่นะครับ แล้วก็ ลอกให้ลึกนะครับ เพราะว่า ตื้นมากนะครับ ก็อยู่ที่ บ้านสองคอนนะครับ ตำบลกุดชุมนะครับ อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรนะครับ นี่ครับ มาอยู่กับ ทีมงานของเรานะครับ ทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับ ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ ทีมงานธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ พื้นที่ ที่เราลอกนะครับ บ่อน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งไร่นะครับ ด้านโน้นก็จะทำการแยกหน้าดินก่อนนะครับ แยกหน้าดิน ไว้ขุดด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะเป็นดินเหนียวนะครับ เป็นดิน ลักษณะดินลูกรังดินดินเหนียว เราก็ได้แยกหน้าดินไว้ แล้วก็จะขุดดินเหนียวนะครับ ไปไปปั้นทำเป็นหลังคันนะครับ แล้วก็จะเอาหน้าดินไว้ข้างบนนะครับ เพื่อ ให้ง่ายต่อการปลูกต้นไม้นะครับ เวลาขุดเวลาอะไรก็จะขุดง่ายนะครับ โอ้นครับคันเล็กนะครับ คันเล็กอยู่ด้านโน้นนะครับทอยดินคนเดียวนะครับ ดินก็ เยอะพอสมควรนะครับ จะทำในรูปแบบ เลขแปดนะครับแต่ อาจจะไม่ไม่สวยเท่าขุดใหม่นะครับเพราะว่าการรีไซเคิล อาจจะยากกว่าการการเปิดบ่อใหม่เลยนะครับ เพราะว่า บ่อมัน ไม่ได้ ขนาดนะครับ แต่ก็ จะทำให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ นี่ครับต้นไม้เดิมนะครับก็มีอยู่นะครับแล้วก็ เราก็จะเอาต้นไม้เดิม เป็นหลักนะครับ เราก็มาขุดตกแต่งให้มันดูบรรยากาศนะครับ เป็น พื้นที่ของน้องชายผมเองนะครับน้องชายแท้ๆนะครับ นี่นะครับก็มีการทำสวนทำอะไรผสมผสานกันด้วยนะครับเลี้ยงปลานะครับ นี่นะครับต้นทุเรียนนะครับที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ นี่ครับต้นทุเรียนก็สวยงามมากเลยนะครับ มีกล้วยมี นะครับ ไม้ดอกไม้ประดับนะครับอยู่ด้านโน้นก็จะเป็นชวนชมนะครับเลี้ยงชวนชมด้วยนะครับ ชวนชมสวยมากเลยนะครับ ผมเห็นแล้วชอบเลยนะครับชวนชม เลี้ยงได้ต้นสวยงามทีเดียวนะครับ หลังจากขุดเสร็จ ตรงนี้แล้วนะครับก็ นะครับจะไปดูงานที่ อำเภอหรือตำบลนะครับก็ เป็นอำเภอหรือเปล่าครับ ทรายมูลนะครับทรายมูลยโสธรเช่นกันนะครับ ท่านใดที่ต้องการ ที่อยู่ พื้นที่ใกล้ก็นะครับ ติดตามชมได้นะครับ อยู่แถวบ้าน ท่าลาดนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นการตกแต่ง คดโค้งนะครับ ต้องใช้ ไอเดียนะครับ จินตนาการมากเลยนะครับ จะออกแบบ ให้ ลักษณะให้รีไซเคิลออกมาสวยงามนะครับ บ่อเก่า ก็อาจจะทำยากหน่อยนะครับ พื้นที่อาจจะไม่ได้นะครับ แต่ทางเราก็จะพยายามนะครับให้ เพราะว่าน้องชายแกอยากได้แบบเลขแปดนะครับ ก็โอเค จะพยายามทำให้ สวยๆ เมื่อวานก็ลอกเลนนะครับ เคลียร์ลิงนะครับ ต้นไม้อะไรนะครับ จะรกนิดหน่อยนะครับ โน่นนะครับ น้องชายยืนอยู่ <laughs> จัดให้นะครับ จัดให้ เพราะว่ามาอยู่ไกลนะครับ มาได้แฟนอยู่ ที่ยโสธรนะครับ มาเป็นครู สอนเด็กนักเรียนอยู่นี่นะครับ ได้แฟนอยู่ที่นี่นะครับ ก็ ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะครับ ต่างคนต่างมี ธุรกิจนะครับ ก็เป็นความโชคดีที่ ได้ มีโอกาสมานะครับ เพราะว่า ลูกค้านะครับได้ ติดต่อรถของเรามาก็เลยได้ ขุดให้น้องพอดีเลยครับ เคยจ้างรถมาขุดแล้วแต่ <laughs> ขุดไม่เป็นนะครับ ไม่ถูกใจนะครับ ขุดได้สามชั่วโมง <laughs> นะครับ เคยขุดแต่บ่อสี่เหลี่ยมนะครับ มาให้ทำคดโค้งนะครับ ไปไม่เป็นเลยนะครับ ทำไม่ได้ ก็อาจจะยากเหมือนกันนะครับ ถ้าสำหรับคนที่ไม่เคยขุด อาจจะยากกว่าการขุดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ คดโค้ง ต้องคนที่มีใจเป็นศิลปะนะครับ เป็นศิลปะแล้วก็ มีจินตนาการ เป็นธรรมชาติ ความคิดสร้างสรรค์นะครับก็ติดตามชมนะครับติดตามชมผลงาน นะครับ ให้ ดูโดยรอบบริเวณนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นวันที่สองนะครับน่าจะ อีกสอง วันนะครับ น่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ติดตามชมได้นะครับต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามชม ผลงานของเรานะครับ ขอขอบคุณ นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมขอบคุณครับ